สาธุมุจลินทปารมิเตชะสาราโภจะยะโสจะ ปะสังโสจะโหตุสัพพทาด้วยเดชะบารมีขององค์ปู่มุจลินขอให้ลาภยศและการสรรเสริญจงบังเกิดมีแก่ตัวข้าพเจ้าทุกกาลทุกเมื่อเทอญสาธุ สาธุมุจลินทญาณ เตชะสาอะหังทีฆายุโกโหมิ ด้วยเดชะญาณขององค์ปู่มุจลิน ขอให้ข้าพเจ้ามีอายุ เที่ยงยืนนาน สุขภาพแข็งแรง หายทุกข์หายโศก หายโรคหายภัย ปราศจากอุปสรรคอุทวันตรายทั้งปวงเทอญสาธุ มุจลินทสีละเตชะสาโหมิ สุวรรณวัณโณ ด้วยเดชะศีลขององค์ปู่มุจลิน ขอให้ข้าพเจ้าเป็นผู้มีรูปโฉมงดงาม ฉวีวรรณผุดผ่องใสดุจดังทองเทอญสาธุ มุจลิน สาธุมุจลินทเตชา นุภาเวนยังยังอิจ ฉิตังตังตังเมสมิสสตุ ด้วยอำนาจเดชานุภาพขององค์ปู่มุจลิน สิ่งใดที่ข้าพเจ้าปรารถนาอันสัมปยุตไปด้วยธรรม ขอให้สิ่งนั้นจงสำเร็จแก่ข้าพเจ้าทุกสิ่งทุกประการเทอญสาธุ ค่ะก็จะ ลอดสามครั้งนะคะ แล้วก็มาจุดธูป นะคะ ผ่านก็ มานะคะ ผ่านก็มากราบไหว้องค์ปู่นะคะ